ชาเขียวนะครับลดความอ้วนได้จริงหรือไม่นะครับแล้วถ้าได้ทานแบบไหนดีนะครับสวัสดีครับผมนายแพทย์ธวัชพงศ์สวัสดิ์กิจไพโรจน์นะครับหรือหมอหนึ่ง Healthy Hero ที่ทุกคนรู้จักกันนะครับเมื่อคุณชมคลิปนี้จนจบนะครับใครที่เคยได้ยินว่าชาเขียวลดน้ำหนักชาเขียวลดความอ้วนนะครับมันจริงหรือเปล่านะครับแล้วถ้าจะทานแบบไหนดีนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเหมือนเช่นเคยครับหากคุณชมหมอหนึ่งจาก YouTube นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับนะแล้วก็หากคุณชมหมอหนึ่งจาก Facebook สามารถกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับหรือคอมเมนต์นะครับด้านล่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อพูดคุยกับหมอหนึ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพจทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง IG นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเช่นกันนะครับคราวนี้ย้อนกลับมานะครับที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องของชาเขียวลดน้ำหนักลดความอ้วนได้จริงหรือเปล่านะครับผมเชื่อว่าคุณเคยได้ยินแน่นอนนะครับว่าเพราะว่ามันมีโฆษณากันเยอะมากๆนะครับว่ามันช่วยลดน้ำหนักได้จริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้าถามว่าชาเขียวที่ช่วยให้คุณผอมได้นั้นมีไหมมีแต่ฟังดีๆนะครับมีคำว่าแต่นะแต่ด้วยตัวชาเขียวเองมันไม่สามารถทำให้คุณกินชาเขียวซื้อชาเขียวอันนี้มากินเข้าไปแล้วผอมลงเลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นเลยมันจะไม่ใช่แบบนั้นแต่หากคุณใช้ชาเขียวถูกหลักและถูกวิธีมันจะช่วยให้คุณผอมลงได้ง่ายขึ้นดังนั้นอย่างแรกคุณต้องรู้ก่อนว่ามันไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรใดๆหนึ่งตัวที่คุณทานเข้าไปแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นเลยนะครับไม่ต้องปรับการทานไม่ต้องปรับเวลาการทานไม่ต้องสร้างเตาเผาพลังงานในร่างกายอะไรใดๆเลยกินปั๊บแล้วอยู่ดีๆอีก3วันน้ำหนักลงเลยแบบนั้นนะครับไม่มีเพราะถ้าเขาโฆษณาแบบนั้นนะครับคุณควรจะต้องระวังไว้ก่อนเลยว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณซื้อมานั้นอาจจะมียาหรือพวกอาหารเสริมบางอย่างที่เป็นสารต้องห้ามแทรกอยู่ก็ได้ลองนึกภาพนะครับว่ามีผลิตภัณฑ์อันนึงบอกว่ากินอันเนี้ยแล้วผอมเลยใครเคยซื้อแบบนี้มาทานไหมไม่ว่าจะเป็นพวกยากาแฟลดน้ำหนักอะไรพวกนี้นะครับนะหรือพวกชาลดน้ำหนักถ้าสมมุติเขาบอกว่าเป็นแบบนี้แล้วกินแล้วมีอาการ5อย่างตามที่หมอหนึ่งกำลังจะพูดต่อไปนี้นะครับแสดงว่านั่นเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณคุณไม่ควรทานข้อที่1ถ้าเขาบอกว่าพวกชาเขียวพวกนั้นเนี่ยกินแล้วระบบเผาผลาญดีมากเหงื่อออกทันทีกระทันหันเลยนะครับโอ้โหกระตุ้นระบบเผาผลาญนะครับคุณกินไปแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเหงื่อออกมือเยอะจังเลยทำไมแบบอยู่ในห้องแอร์แต่เหงื่อก็ออกหัวใจเต้นเร็วขึ้นพวกนี้คุณต้องระวังเลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณซื้อมานั้นอาจจะมีส่วนประกอบของยาที่เป็นฮอร์โมนไทรอยด์อยู่ด้วยนะครับซึ่งมันเป็นการเลียนแบบอาการเจ็บป่วยแบบหนึ่งของคนที่เป็นภาวะไทรอยด์เป็นพิษนะครับไทรอยด์เป็นพิษก็คือมีฮอร์โมนไทรอยด์ทำงานมากกว่าปกติดังนั้นนะครับเขาบอกเฮ้ยคนที่เป็นไทรอยด์ทำงานเป็นพิษทำงานมากกว่าปกติเขาผอมซูบเร็วเนาะเขาก็เลยเอายาตัวนั้นนะมาให้คุณทานเพื่อให้ร่างกายของคุณเนี่ยสภาวะเหมือนมีฮอร์โมนไทรอยด์อยู่ในร่างกายเยอะทำให้ระบบเผาผลาญดีมากนะครับนะ ขนาดอยู่ในห้องแอร์เหงื่อยังออกยังร้อนเลยแต่ข้อควรระวังคือมันเป็นการเลียนแบบความเจ็บป่วยดังนั้นนอกจากที่คุณจะผอมซูบอย่างรวดเร็วแล้วนะครับหัวใจคุณยังเต้นเร็วด้วยซึ่งมีโอกาสทำให้หัวใจล้มเหลวได้นะครับข้อนี้อันตรายมากๆและที่หมอหนึ่งเจอบ่อยๆคือคนที่ทานผลิตภัณฑ์พวกเนี้ยนะกาแฟลดน้ำหนักเอยชาลดน้ำหนักเอยโดยที่เคลมสรรพคุณไว้เว่อร์ๆเลยนะครับนะทานไปแล้วหลังหยุดทานเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโรคไทรอยด์ตามมาด้วยโดยที่ไม่รู้สาเหตุเลยด้วยซ้ำนะครับเนาะเพราะมันไปรบกวนฮอร์โมนปกติในชีวิตดังนั้นถ้าทานแล้วมีอาการแบบนี้หรือเขาอวดอ้างว่าทานแล้วเพิ่มระบบเผาผลาญได้นะครับต้องระวังโอเคไหมต้องระวังไว้ก่อนเนาะข้อที่2นะครับคือทานแล้วบอกว่าช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยคือชาบางตัวหรือกาแฟบางอันที่คุณทานเข้าไปแล้วมันช่วยเรื่องระบบขับถ่ายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นพวกสารธรรมชาติที่ผสมอยู่เช่นพวกมะขามแขกนะครับหรือว่าเป็นพวกผงไฟเบอร์จากธรรมชาติหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับหรือว่าที่มีชื่อว่าพวก psyllium husk พวกเนี้ยนะครับนะพวกเนี้ยโอเคนะครับอาจจะทำให้คุณระบบขับถ่ายดีขึ้นได้แต่ถ้าสมมุติเขาบอกเลยว่าช่วยดักจับไขมันออกมานะครับการถ่ายของคุณมีลักษณะผิดปกติไปหลังกินพวกอาหารเสริมพวกนั้นเนี่ยเช่นถ่ายออกมาเป็นมันๆลอยๆคุณก็เลยเข้าใจว่าโห มันดักจับไขมันได้จนถ่ายออกมาเป็นไขมันเลยนะครับนะน่าจะผอมแน่เลยอันนี้ต้องระมัดระวังดีๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเนี่ยมันใส่สารบางตัวที่ดักจับไขมันจากสิ่งที่คุณทานเข้าไปแต่มันไม่ได้ทำให้ไขมันที่อยู่ในร่างกายของคุณนั้นถูกสลายไปเลยโอเคไหมเพราะนั้นอย่าให้เขาทำให้คุณเข้าใจผิดตรงนี้ได้เด็ดขาดนะครับเนาะอันนี้คืออันที่2ที่ถ้าเคลมสรรพคุณแบบนี้ต้องระวังเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกาแฟพวกชาต่างๆนะครับข้อที่3คือถ้าทานแล้วเนี่ยปัสสาวะบ่อยนะครับคือน้ำหนักตัวในร่างกายของคนเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยน้ำนะครับไขมันแล้วก็พวกกระดูกกล้ามเนื้อนะดังนั้นเวลาที่น้ำหนักของคุณลดลงเนี่ยกระดูกคุณมันลดลงไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมนะแต่สิ่งที่เวลาคุณลดลงได้มันจะมีน้ำในร่างกายลดลงน้ำหนักก็ลดไขมันในร่างกายลดลงน้ำหนักก็ลดนะกล้ามเนื้อในร่างกายหายไปน้ำหนักก็ลดดังนั้นเมื่อน้ำหนักคุณลดคุณต้องคิดดีๆเลยว่าอะไรที่ลดลงเพราะฉะนั้นใครที่เคยคิดว่าการลดน้ำหนักคือการลดตัวเลขบนตาชั่งต้องคิดใหม่นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณน้ำหนักลดลงวันนี้คุณน้ำหนัก70พรุ่งนี้คุณน้ำหนักเหลือ68คุณจะบอกว่าคุณผอมลงไม่ได้เพราะว่าอะไรคำว่าผอมลงคือไขมันคุณต้องหายไปไม่ใช่ว่าผอมลงจากการที่น้ำในร่างกายคุณลดลงหรือผอมลงจากการที่กล้ามเนื้อของคุณลดลงเห็นภาพไหมนะครับท่องไว้ใหม่นะหมอหนึ่งสอนนักเรียนประจำเลยนะครับนะในกลุ่มเรียนของหมอหนึ่งเนี่ยทุกคนจะต้องเข้าใจก่อนเลยว่าเรากำลังลดไขมันเราไม่ได้กำลังลดน้ำหนักดังนั้นอย่าให้ใครเขามาเคลมสรรพคุณต่างๆแล้วบอกคุณว่าน้ำหนักลดนะแป๊บเดียวเลยลดเลยกินตัวนี้ตัวเดียวแต่ไขมันคุณไม่ลดสิ่งที่ลดคือน้ำในร่างกายของคุณเพราะว่าอาหารเสริมบางตัวนะครับนะกาแฟบางตัวชาบางตัวมันมีการใส่ยาขับปัสสาวะเข้าไป ดังนั้นบางคนทานเข้าไปปั๊บปัสสาวะทั้งวันเลย วันหนึ่งปัสสาวะออกไป2ลิตร2ลิตร3ลิตรเพราะนั้นจากน้ำหนัก70พอไปชั่งน้ำหนักเฮ้ยตอนเย็นเหลือ68แล้วทำไมน้ำหนักลงเร็วดีจังเลยน้ำหนักที่หายไปเป็นน้ำหนักของน้ำในร่างกายของคุณพอคุณกินน้ำกลับเข้าไปนะครับน้ำหนักคุณก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าอะไรไขมันมันยังอยู่เท่าเดิมเลยคุณเลยไม่รู้สึกว่ามันผอมลงหรอกเพราะว่าน้ำหายไปไขมันไม่ได้หายไปโอเคไหมนะครับอันนี้อันที่3ที่ต้องระวังเกี่ยวกับพวกกาแฟลดน้ำหนักชาลดน้ำหนักเลยนะครับเนาะถัดมาอาการที่4ที่คุณต้องระวังนะครับหมอหนึ่งจะพูดจนครบเลยนะอันนี้นะเพราะว่ามันสำคัญมากนะครับเนาะ ถ้าคุณจะต้องเสียเงินซื้อแล้วเนี่ยคุณควรจะต้องได้สุขภาพที่ดีด้วยนะครับเนาะ ข้อที่4นะครับถ้าคุณทานแล้วมีอาการปากแห้งคอแห้งเนาะอันเนี้ยต้องระวังมากๆว่าอาจจะใส่พวกส่วนผสมของยาจิตเวชลงไปคือเขาไม่มีทางมาบอกคุณอยู่แล้วว่าเขาใส่สารผสมสารอะไรลงไปเนาะแต่ถ้าทานแล้วมีอาการปากแห้งคอแห้งอาจจะต้องระวังว่ามีการใส่ยาจำพวกยาจิตเวชเข้าไปด้วยนะครับซึ่งก็จะทำให้บางคนก็มีอาการอิ่มได้เร็วนะครับแต่ถ้าบางคนอิ่มได้เร็วมากๆนะครับต้องระวังสารตัวที่5เลยนะครับคือพวกไซบูทามีนนะถ้าใครเคยได้ข่าวนะครับว่ามีการใช้ยาลดน้ำหนักกินแล้วหัวใจล้มเหลวฉับพลันนะครับพวกนี้เนี่ยมันเกิดจากการใช้สารไซบูทามีนผสมลงไปในนั้นนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยทางการแพทย์จะมีใช้กันอยู่แต่ปัจจุบันเขาไม่ใช้แล้วเพราะว่ามันเจอภาวะหัวใจล้มเหลวฉับพลันแบบนี้ได้ค่อนข้างง่ายนะครับซึ่งยาตัวนี้จะช่วยทำให้คุณเนี่ยอิ่มดังนั้นถ้าเขาบอกว่ากาแฟลดน้ำหนักตัวนี้กินแล้วอิ่มทั้งวันเลยชาเขียวลดน้ำหนักตัวนี้กินแล้วอิ่มทั้งวันเลยนะครับนะเหมาะสำหรับคนที่กินจุนะครับนะอยากลดการกินลงนะอุ้ยเราเป็นคนกินเยอะอยู่แล้วเราอยากกินน้อยลงเราจะได้ผอมคุณก็ซื้อไอ้นี่มากินซึ่งจริงๆแล้วมันมีสารของตัวเนี้ยผสมอยู่ก็เลยทำให้คุณเนี่ยสุขภาพเสียไปแล้วก็มีความเสี่ยงมีความอันตรายต่อร่างกายของคุณเนาะคราวนี้เพราะฉะนั้นถ้ามีการเคลมตาม5ข้อที่หมอหนึ่งบอกมานะครับนะให้ระวังอย่าซื้อมาใช้เด็ดขาดคราวนี้ย้อนกลับมาในสิ่งที่เราคุยกันต่อก็คือเฮ้ยแล้วหมอหนึ่งแล้วจริงๆแล้วที่เขาบอกว่าชาเขียวมันลดน้ำหนักได้มันจริงไหม มันจริงนะครับ แต่ชาเขียวที่จะช่วยคุณลดน้ำหนักได้ต้องไม่เคลม5ข้อนี้แล้วมันจะช่วยควบคุมน้ำหนักให้คุณได้จากเหตุผลที่ว่าชาเขียวที่จะช่วยให้คุณควบคุมน้ำหนักได้จะต้องเป็นชาเขียวที่ไม่มีน้ำตาลเป็นชาเขียว 100% นะครับส่วนใหญ่ถ้าทำจากใบจะดีนะครับเพราะว่าในส่วนของใบเนี่ยมันไม่ค่อยให้พลังงานเท่าไหร่แล้วก็ไม่กระตุ้นการสะสมไขมันด้วยโดยที่แต่ก่อนเนี่ยคุณอาจจะอ้วนจากการที่ร่างกายของคุณเนี่ยนะมีการทานชาที่มันมีน้ำตาลผสมอยู่แล้วน้ำตาลในเลือดของคุณมันสูงขึ้นนะครับพวกน้ำตาลเหล่านั้นที่ใช้ไม่หมดนะครับก็จะถูกเอาไปสะสมเป็นไขมันมันก็เลยอ๋อแต่ก่อนเนี่ยเรากินพวกของหวานกินชาหวานๆเยอะก็เลยสะสมเป็นไขมันนะ ดังนั้นการที่คุณจะผอมลงได้ คือการที่จะเปลี่ยนพวกชาหวานๆเหล่านั้นไปเป็นชาเขียว ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวอุ่นร้อนที่เป็นผงๆหรือว่าจะเป็นชาเขียวเย็นที่สำเร็จรูปมาแล้วนะครับนะที่ขายกันตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยที่เขียนว่าไม่มีแคลอรี่นะครับเป็นชามีกลิ่นชาอย่างเดียวเลย อันนั้นน่ะใช้ได้เลย มันจะช่วยคุณผอมลงได้จากการที่คุณลดการทานน้ำตาลลงนั่นเอง ดังนั้นถ้าเป็นชาเขียวที่ยังมีแคลอรี่มีความหวานอยู่พวกนั้นก็จะไม่ได้ช่วยให้คุณผอมลงเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นชาเขียวที่ไม่มีแคลอรี่เลย ไม่มีความหวานนะครับ อันนี้จะช่วยให้คุณสลับระบบพลังงานจากการใช้น้ำตาล ไปใช้ไขมันได้ดีขึ้นเนาะดังนั้นสรุปนะครับว่าชาเขียวลดความอ้วนได้จริงไหมคำตอบคือจริง แต่ตัวชาเขียวเองไม่ได้ทำให้คุณผอมลงโอเคไหมในทางกลับกันถ้าเขาเคลมสรรพคุณว่าชาเขียวตัวนี้ช่วยลดน้ำหนักให้คุณได้นะครับ คุณต้องระวังเด็ดขาดเลยว่าเฮ้ยถ้าเขาบอกว่ามันกระตุ้นระบบเผาผลาญได้นะเหงื่อออกเยอะขึ้นเลยเฮ้ยใส่สารไทรอยด์มาเปล่าสารใส่ฮอร์โมนไทรอยด์มาเปล่า กินชาตัวนี้นะครับแล้วทำให้คุณอิ่มนานขึ้น เหมาะสำหรับคนกินจุเฮ้ยใส่สารไซบูทามีนมาเปล่าเนี่ยคุณต้องคิดดีๆก่อนเลยเนาะโอเคไหมนะครับเนาะดังนั้นถ้าจะทานชาเขียวให้ไปทานชาเขียวที่ไม่ได้เคลมสรรพคุณพวกนี้ แล้วไม่มีแคลอรี่ไม่มีความหวาน ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวร้อนอุ่นๆ เป็นผงๆนะครับ หรือจะเป็นชาเขียวเย็นที่บรรจุขวดมาแล้วใช้ได้ทั้งคู่ มันจะช่วยให้คุณสลับระบบพลังงานจากการที่เคยใช้น้ำตาลหวานๆนะครับนะไปเป็นชาที่ไม่มีน้ำตาลเพื่อที่จะได้สลับระบบพลังงานไปใช้ไขมันได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับเนาะเพราะนั้นก็เคลียร์แล้วเนาะนะครับว่าต้องระวังอะไรบ้างแล้วแบบไหนที่ทานได้นะครับ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามหมอหนึ่งใหม่นะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน แล้วอยากจะศึกษาเรื่องการลดน้ำหนักมากขึ้นนะครับ ก็สามารถชมคลิป 3 ขั้นตอนลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตได้นะครับ ใครที่ชมหมอหนึ่งจาก YouTube อยู่นะครับ กดที่การ์ดทางด้านบนนี้ได้เลยนะครับนะจะมีลิงก์ให้นะครับ ก็จะไปชมคลิปนั้นอาจจะใช้เวลาประมาณ 30-40 นาที แต่คุณจะเข้าใจหลักการพื้นฐานในการลดน้ำหนักทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็ใครที่ชมหมอหนึ่งจาก Facebook หรือ IG นะครับก็สามารถไปชมที่คลิปปักหมุดของเพจได้เลยนะครับนะหมอหนึ่งจะปักหมุดไว้ให้ที่บนสุดของเพจ คลิปนั้นคลิปเดียวจะช่วยให้คุณเข้าใจการลดน้ำหนักมากขึ้นนะครับเนาะดังนั้นก็ใครที่เคยมีความเชื่ออะไรผิดๆเกี่ยวกับการกินชาเขียวนะครับหรือว่าปัจจุบันเนี่ยลดน้ำหนักกันไปได้ถึงไหนแล้วที่ติดตามหมอหนึ่งมานานๆก็คอมเมนต์บอกหมอหนึ่งกันทางด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมมาคุยด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าใจการลดน้ำหนักมากขึ้นนะครับหากยังไม่ได้ชมคลิปนี้นะครับสามารถกดได้เลยนะครับในคลิป 3 ขั้นตอนลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตนะครับคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณเข้าใจพื้นฐานในการลดน้ำหนัก และก็สามารถลดน้ำหนักได้อย่างง่ายๆในระยะเวลาสั้นๆเลยนะครับ